คน นี่ ทุกคนชุดนี้ดู คอกนี้ทุกคนแม่มันวิ่งศูนย์แล้วนะแต่ว่านะ ดูนะทุกคน จัดไป พาไปแล้วพาไปแล้ว สายวิ่งยาวๆวิ่งยาวๆหมัดวิ่งยาวๆวิ่งยาวๆเลย โอ้วิ่งยาวๆเลยทุกคน วิ่งยาวๆเลย เก็บสายนะทุกคน ทุกคน
Sorry ass DJ.
โยครับสวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมบังเอียดกันอีกแล้วครับท่านผู้ชมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆน้าๆนักตกปลาทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้บังเอียดจะพาน้องๆมาตะลุยกับหมายที่บังเอียดค้างคาใจอยู่วันนั้นที่หวัดแล้วไม่ได้ตัว
มาไหน
หมายนี้แหละสวยนะน้องๆแนวเอง
มานี่นะ
ใครเห็นบอกเลยนะ ต้องหัวใจละลายทุกที่ทุกคนเลยกับหมายนี้แต่ว่าเขาไม่ให้คนอื่นตกนอกจากบังเอียดกับบังหมัด <laughs> เพราะบังเอียดเรามาสวยฉะนั้นคลิปนี้มาลุ้นกันว่าบังเอียดจะได้ตัวไหมบังเอียดจะใช้เหยื่อนี้ทุกคนตัวละ10 บาท ให้น้องๆดูหน่อยมั้ย
10 บาท
ให้มันโฟกัสไปที่หมายมั้ย
ละ
นี่ตัวละ10 บาท
น่ารักแรงนะ
ไม่ทันได้ใช้ทีเห็นเย่แล้ว <coughs> ของถูกปะนิ่งมาเลย เห็นมันอยู่ปะนิ่งมามันลุกลิงมาเลย แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้ปลาไหมวันนี้ก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจและกด
ไม่เป็นไร
subscribe ให้ผมด้วยและตามรับชมเลยทุกคนมา มีหัวกลัวกันหนึ่ง ถ้ามีหัวกลัวน่าจะตัวใหญ่นะ นั่นไง ไอ้แม่คอ นั่นไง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  ทุกคนผมจะเจอ ทุกคน นี่ ทุกคนชุดนี้ดู คอกนี้ทุกคนแม่มันวิ่งศูนย์แล้วนะแต่ว่านะ ดูนะทุกคน จัดไป เดี๋ยวเราเอาแม่มัน เสียดายมาก มันจะกลับมาหาลูกมันไหมวะ น่าจะกลับมาแหละ มันตกใจบังเอียดไงบังเอียดเดินมา ต้อนรับดีนะ ชุดนี้นะ นะวิ่งมาแล้วทุกคน วิ่งมาแล้ว มันออกมาลูกมันแล้วนะ ลูกมันอยู่ตรงนี้นะแต่ว่า มาดูนะทุกคนว่ามันจะเอาตัวนี้ได้ไหมนะ วัดแล้วทุกคน วัดแล้วทุกคนบังมาด วัดแล้วบังมาด มาแล้วทุกคนตึงเปี้ย ตึงเปี้ย ตึงเปี้ยแต้มแรกของเอียดเต็มคำ กับเหยื่อได้สวยมาก สวยทุกคน โอ้โห เต็มคำเลยไม่มีผือข้างหลังบังมาดนั้นสองตัว ทุกคนเต็มคำเลยใส่สวย คืนเลยมาเด้อ คืนเลยทุกคน บอกแล้วบังเอียดต้องเอาได้ ในมันจะปล่อยนะเพราะว่าตัวนี้มันมีลูกนะบังมาดนะ เนาะ ปล่อยนะเราจะปล่อยมันเพราะว่ามันมีลูก เดี๋ยวบังเอียดถ่ายน้องๆดูก่อน แต่ว่าตรงนี้มันน้ำลึก เดี๋ยวมันจะขึ้นบกให้น้องๆดูก่อน ได้มันแล้วหนึ่งแต้มน้องๆ ใสสวยไม่พลาดเหยื่อนี้มาเด้อเพราะว่าปั๊บคืนเลยนะ ข้างหลังมานั้นสองตัว มาเดี๋ยวมันจะแกะก่อน กลืนไปแล้ว แต่ว่าไงจะแกะยังไงอ่ะ กลืนเลยนะทุกคนดู กลืนเลย เนี่ยต้องแกะให้ดีนะ กลืนไปแล้วน้องๆเอ้ย แกะก่อน อ้าว ทุกคน เจอคอกแล้ว ใช่เลย ใช่เลย นี่เจอคอกแล้วทุกคน มา มาทุกคน บอกแล้วว่ามันมาอยู่ทางนี้แล้ว แต่ว่าจะมีตัวไหมไม่รู้นะ มันย้ายมาอยู่ทางนี้แล้วจริงๆด้วย เอานะทุกคน บังมาด บังมาด ไซโล บังมาด บอกแล้วว่ามีตัว มาเร็ว โอ้โห กึบเดียวกลืนเลยทุกคน ทุกคนดู กึบเดียวเลยนะทุกคน สวยทุกคน ไซส์สวยมาก เต็มคำเลยทุกคน บังมาด บอกแล้วว่ายังตัว สุดยอด ทุกคน ชุดนี้ นี่มีขอตีอีกว่ามันยังตัวอีกไหมนะ ตัวนี้ไซส์สวยมาก ยอดไปเลยทุกคน เดี๋ยวเราใส่ถุงไว้ก่อน เต็มคำนะทุกคนดู นี่ทุกคน กับกบยางตัวละ 10 บาท กึบตีไปสองไม้นะ ทุกคนดู ลักษณะการกัด กลืนทีเดียวเลยนะครับทุกคน ทุกคนดู เต็มปากทุกคน นี่มันจะปลดนะ ปลดไม่ยากนะทุกคน กับเหยื่อตัวเนี้ย เราแค่กดลงไปนะ ปุ๊บ ตัวน้ำเงียดกดนะ แต่ว่าปัญหามันอยู่ที่ว่า มันหมุนแล้วนะทุกคน ชิบหายแล้ว เนี่ยมันหมุนแล้ว เต็มปากทุกคน ออกแล้ว นี่ทุกคน แกะง่ายๆนะ ไม่ยาก ดู เดี๋ยวเงียดจะใส่ถุงไว้ก่อนนะ ทุกคนดู ตัวนี้ใช้ไซส์สวยนะครับ ใช้สวยมากตัวนี้ ใช้สวยมากเลย มาใส่ถุงไว้ก่อน เดี๋ยวมาดูกันต่อว่าจะมีอีกไหมนะ มาทุกคน ไปต่อเลย ว่าหรือว่าจะเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่า ยังไง เราลองดู ไม่แน่ใจเหมือนกันก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ขนาดไม่มีใบพัดแล้วนะทุกคน มันไม่มีใบพัดแล้ว มันยังกินได้เนาะ นี่ทุกคน กัดทีเดียวติดนะ ส่วนมากไม่ค่อยพลาด เพราะว่าเหยื่อ10 บาทเนี่ย ใช้ดีเหมือนกันนะเห็นว่า กัดดีแล้วก็ กัดปุ๊บติดปั๊บไม่ค่อยพลาดเหมือนเหยื่อที่บังเอียดใช้เมื่อวานซืนโนกัดแล้วพลาดนะทุกคน โอเค ถ้าไม่มีแล้วเดี๋ยวบังเอียดจะปล่อยมันไปนะ ถ้าไม่มีตัวแล้วนะ บังเอียดแค่อยากเช็คดูก่อนว่ามันจะมีอีกไหม น่ามันจะมีคู่นะทุกคน เมื่อกี้สองไม้นะกัด พอไม้แรกโยนพลาดนะ โอเค มันน่าจะไม่มีตัวแล้ว เพราะว่ามันน่าจะเลี้ยงตัวเดียวนะ เดี๋ยวขอลากดูก่อน เดี๋ยวมันแยกคอกแล้วนะลองดูนะ เผื่อว่ามีสองคอก ว่ามันเป็นชุดใหญ่นะทุกคน โอเคมันน่าจะ เลี้ยงคอกมันเองแหละเดี๋ยวจะพาไปปล่อยนะ มาทุกคนมาเดี๋ยวเราจะพาไปปล่อยกัน มา ทุกคนเดี๋ยวเราไปปล่อยกันมันไซส์ใหญ่นะตัวนี้ดูทุกคน ไซส์สวยนะตัวนี้ทุกคน เต็มมือเลยทุกคนตัวนี้ ดูทุกคน ใช้สวยแล้วมันก็ยังไม่เจ็บด้วยนะ โอเค เดี๋ยวมันจะพาไปปล่อยมันที่ลูกคอกมันนะ มาทุกคน เนี่ยคอกมันลูกชุดนี้น่าจะเป็นชุดนี้แหละ เนี่ยเห็นไหม ที่ว่าเยอะๆเนี่ยทุกคน เนี่ยเดี๋ยวมันจะปล่อยไปให้มันไปเลี้ยงลูกมันนะ นี่ทุกคน ไป ไปหาลูก ไปหาลูกนะไป ไปเลย น่ามันไปแล้วทุกคน ไปหาลูกมันแล้ว เออเห็นไหม บังเอียดก็ ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับน้องๆ สุดยอดไหม กดไลค์บังเอียดด้วยนะครับทุกคน บังเอียดกลับมาเอามันจนได้นะครับเห็นไหม บังเอียดบอกแล้ว โอเค โอเคทุกคน เป็นยังไงบ้างกับกบยางราคา 10 บาทตัวนี้ นี่ทุกคน สุดยอด สุดยอดเลยบอกเลยว่า ดีกว่าตัวที่บังเอียดใช้ก่อนหน้านี้นะ กัดแล้วไม่ค่อยติดนะ อันนี้กัดถึงลงคอ กัดถึงลงคอเลยนะครับทุกคน ก็เข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับ ที่ตะกร้าในช่อง TikTok บังเอียดฟิชชิ่งนะครับทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด subscribe แล้วพบบังเอียดได้ไหมนี่พี่ได้ว่าบังเอียดใช้เหยื่ออะไร ทำคลิปอะไร ลงคลิปตอนไหนยังไง ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้บังเอียดก็ต้องไปแล้วก่อน สวัสดีครับ